ลุยแม่งดิ ลุยแม่งดิ เออ มาดิ โอ้โห ดอกนี้ สวัสดีครับ วัยรุ่นไทยทุกคนและเด็กช่างทุกคน วันนี้อยู่กับผมวัน ninePSix และเราอยู่ในเกม XSHOT Mobile หรือ BulletAngel นะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ ผมอยากเดี่ยวนะฮะ วันนี้ผมห้าวนะฮะ อยากแทงคนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นโหมดมีดกัน อยากแทงอยากแทง แทงอะไรดีวะ แทงผู้หญิงหรือแทงผู้ชายดีวะ มาครับมาครับ นี่ก็เป็นโหมดมีดแบบว่ามีดแม่งทั้งทั้งเกมอ่ะ เออ มาเอ้ยโอ้โหแม่งโคตรมั่วเลยเออ ไม่โดนว่ะ ไม่ตาย เออ สวยงามสวยงามพวก ลุยแม่งดิ ลุยแม่งดิ เออ มาดิ โอ้โห ดอกนี้ แทงผู้หญิงด้วยนะ ให้เธอไปหนึ่งดอกเลย มามาโอ้โห ขวาน มีขวานด้วยว่ะ เอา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 มึงถอยเหรอ อ้าว กูตายโอ้ย เราก็จะมาเป็นแบบว่าเด็กช่างนะฮะ ไล่แทง ไล่แทงกัน มาดิ มาดิ มาเดี่ยวกันเลย เฮ้ย มาดิ ให้เธอ เดี๋ยวเอาไปอีกหนึ่งดอกนะ อ้าว เพื่อนเราฆ่าไปละ มึงขึ้นไปทำไม อ้าว โอ้โห เธอให้เราหนึ่งดอก เฮ้อ ไปไปไป มามาเออ สวยงาม เข้าข้างหลัง มา โอ้ยนี่แม่ง ไอ้นี่แม่ง เออ แม่งแน่ว่ะ แม่งแน่ว่ะ แม่งมีเชิงว่ะ แม่งเข้าออก เข้าออก เชิงแม่งได้ เชิงแม่งได้ ไหนไหน มาวัดกันหน่อยดิ อ้าว โอ้โห แน่ว่ะ แน่ว่ะ แน่นอนว่ะ ไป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 มา โอ้โห สวยงาม ทิ่มปากกลางหน้าอก โอ้โห สวยงาม สวยงาม เอ้ย ขวานแม่งเกือบ เกือบโดนขวานมา นี่นี่ เอาไปอีกหนึ่งดอก วิ่งเข้ามาก็โดนตัดไปดิ อ้าว สวยงามนะฮะ จัดไปสองดอกให้เธอ และเธอ อ้าว ตายอีกแล้ว ไอ้แม่งผมแม่งโดนขวานตลอดเลย นี่มันขวานซิ่งนี่ว่ะ มามาเดี่ยวมา มาไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่งแน่นอนว่ะ ไอไอติดปีกเนี่ย แม่งมีเชิง เชิงมั่งดิ เชิงมั่งดิ อยู่ไหนวะ เฮียแม่งมัวชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแม่ง ไอ้นี่แม่งแม่งเฟี้ยวป่ะ สู้มันไม่ค่อยได้เลยว่ะทุกคน โอ้โหเฮียแม่งแม่งวิ่งไล่มาเลยมาโอ้โหสวยงามดอกนี้จัดไปสองดอกทุกคนโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิเข้ามาถึงที่เลยอ่ะเข้ามาถึงที่เออ โอ้โหแม่ง แม่งดันมาแม่งเริ่มดันมากันแล้วว่ะทุกคนมาดิโอ้โหโดนขวานซิ่งอีกแล้วทุกคน ไอ้ห่าเอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหสองดอกนี้ สวยงามเอาหน่อยเอาหน่อยเนี่ยไอเนี่ยเออ สักทีว่ะสักทีว่ะไอติดปีกเนี่ยมาโอ้โห โอ้โห แน่นอนว่ะเราแม่งแน่นอนว่ะ มา เริ่มได้แล้วเริ่มรู้จังหวะแล้วมาดิโอ้โห ทุกคนน้องๆดูผมดิเป็นไง ได้แล้วเชิงได้แล้วรู้จังหวะแล้ว มาดิครับมาดิโอ้โห เป็นไงเป็นไงตายดิ
What? What the fuck?
ตายดิรออะไร เมื่อกี้แบบโอ้โหเชิงเราได้เลยอะ โคตรมันอะทุกคน มามามา ดันไปดิดันไปดิเออให้เธอไปอีกหนึ่งดอกแล้วเราก็โดนชนะเอ้ยชนะ ชนะด้วยทุกคน สุดยอดสุดยอด โคตรมันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน โอเคครับบ๊ายบาย